นางไม้ต้นไทร มีต้นไทรใหญ่ต้นหนึ่งยืนต้นสูงตระหง่านอยู่กลางป่า เป็นที่พึ่งพิงของสัตว์ป่าหลายชนิด รากอันแข็งแรงของมันหยั่งลึกลงไปในดิน กิ่งก้านแผ่ขยายให้ร่มเงาร่มเย็น ภายในต้นไทรนั้น มีนางไม้ต้นหนึ่งอาศัยอยู่ นางมีรูปลักษณ์งดงาม ผมยาวสยายดั่งสายธาร ดวงตาลึกล้ำเหมือนความลับของป่า นางเป็นผู้พิทักษ์ต้นไทร คอยดูแลสัตว์ป่า และปกป้องต้นไม้อันเป็นบ้านของตน วันหนึ่ง มีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งเดินเข้ามาในป่าพร้อมขวานและเลื่อย พวกเขาหมายจะตัดต้นไทรเพื่อนำไม้ไปสร้างบ้าน นางไม้เห็นดังนั้นจึงปรากฏตัวขึ้น พร้อมเสียงกระซิบที่พัดผ่านใบไม้ อย่าตัดต้นไทรนี้เลย มันเป็นบ้านของข้า เป็นร่มเงาให้สัตว์ป่า หากเจ้าทำลายมัน ป่าจะต้องเดือดร้อน ชาวบ้านบางคนได้ยินเสียงนั้น แล้วเกิดความหวาดกลัว รีบถอยออกไป แต่ก่อนจะตัดสินใจและทิ้งขวานและวิ่งหนีไป นับแต่นั้นเป็นต้นมา ไม่มีใครกล้าแตะต้องต้นไทรใหญ่อีก มันยังคงยืนหยัดอย่างสง่างาม เป็นบ้านของนางไม้ เป็นร่มเงาของสัตว์ป่า และเป็นตำนานที่เล่าขานสืบ